Dunkirk เป็นเมืองเล็กๆในฝรั่งเศสที่มีชื่อเสียงมาจากเหตุการณ์สำคัญในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อกองทัพอังกฤษ ฝรั่งเศส และสัมพันธมิตรกว่า 400,000 นาย ต้องถอยร่นมาติดอยู่ที่ชายหาดดันเคิร์กในปี 1940 ท่ามกลางการโจมตีสายฟ้าแลบของกองทัพรถถังเยอรมัน การอพยพทหารจำนวนมากกลับไปยังอังกฤษถือเป็นเรื่องยาก ท่ามกลางความสิ้นหวังและหายนะทางสงครามอันยิ่งใหญ่ที่เกือบจะทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรพ่ายแพ้ แต่ทว่ายุทธการอพยพกอบกู้สถานการณ์กลับประสบความสำเร็จได้อย่างไม่น่าเชื่อ จนได้รับการขนานนามว่าปาฏิหาริย์แห่งดันเคิร์ก คลิปนี้ Abdulthaitube จะพาทุกคนย้อนกลับไปในอดีต ทบทวน 6 เรื่องจริงที่เกิดขึ้นณชายหาดดันเคิร์กในช่วงต้นของสงครามโลกครั้งที่ 2 และเรื่องราวแห่งปาฏิหาริย์ที่ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยเพียงอย่างเดียว เพราะมีปัจจัยมากมายที่ทำให้วิกฤตการณ์ครั้งนั้นผ่านพ้นไปได้ 1. ภารกิจกู้ภัยหลังถูกปิดล้อม Blitzkrieg หรือที่รู้จักกันในชื่อยุทธการสายฟ้าแลบ เป็นกลยุทธ์ทางทหารของกองทัพนาซีที่เน้นการโจมตีแบบรวดเร็วและรุนแรง โดยที่อีกฝ่ายไม่ทันตั้งตัว หวังผลให้กองทัพประสบความสำเร็จให้ไวที่สุด ส่งผลให้ในช่วงต้นของสงครามโลกครั้งที่ 2 ฝ่ายสัมพันธมิตรต้องถอยร่นอย่างรวดเร็วไปยังชายหาดดันเคิร์กในฝรั่งเศส ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายที่พวกเขาจะสามารถกลับไปยังอังกฤษได้เนื่องจากถูกล้อมไว้ทุกทิศทางโดยกองทัพเยอรมันกว่า 800,000 นาย หนึ่งในการกระทำของเยอรมันในขณะนั้น คือได้โปรยใบปลิวโฆษณาชวนเชื่อไปที่ทหารที่ดันเคิร์กจำนวนหลายพันแผ่น เพื่อทำลายขวัญและกำลังใจ และกระตุ้นให้กองทัพฝ่ายสัมพันธมิตรยอมจำนนต่อสถานการณ์วิกฤต ซึ่งในใบปลิวนั้นมีภาพของกองกำลังเยอรมันที่กำลังบุกเข้าใส่ฝ่ายสัมพันธมิตรจากทิศตะวันออก ตะวันตก และใต้พร้อมระบุข้อความในภาษาอังกฤษและฝรั่งเศสเพื่อทำให้รู้สึกว่าฝ่ายตนเองถูกล้อมอยู่โดยสิ้นเชิงว่าทหารอังกฤษดูแผนที่นี้สิ นี่คือสถานการณ์ที่แท้จริง กองทัพของคุณถูกล้อมไว้หมดแล้ว หยุดต่อสู้และวางอาวุธลงเถอะ แต่อย่างไรก็ตามผลลัพธ์กลับไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง เนื่องจากหลายคนมองว่าใบปลิวเหล่านี้ไม่มีความหมาย บางคนถึงกับใช้มันเป็นกระดาษชำระ นอกจากนี้บางคนก็ยังมองว่าเป็นสัญญาณของความสิ้นหวังของเยอรมันอีกด้วย 2. ไดนาโม ปฏิบัติการอพยพครั้งใหญ่ ในช่วงเวลาที่ความหวังของฝ่ายพันธมิตรคงเหลือเพียงน้อยนิด ทหารจำนวนมากติดอยู่ที่ชายหาด และเสี่ยงที่จะถูกจับหรือถูกสังหาร มีความเป็นไปได้สูงที่จะสูญเสียกำลังพลที่มีคุณค่า ซึ่งรวมถึงทหารที่มีประสบการณ์ ผ่านการฝึกฝนที่หนักหน่วงและยาวนาน แต่แล้วทหารที่ติดอยู่ใน Dunkirk กำลังจะได้รับความช่วยเหลือในการอพยพภายใต้ปฏิบัติการที่ชื่อว่าไดนาโมที่มีวัตถุประสงค์หลักคือการอพยพทหารออกมาให้ได้มากที่สุดซึ่งทำให้สถานการณ์ของสงครามแปรเปลี่ยนจากการสู้รบมาเป็นภารกิจช่วยชีวิตทางทะเลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ซึ่งในเวลาต่อมาปฏิบัติการไดนาโมนี้ถูกเรียกว่าปาฏิหาริย์แห่งดันเคิร์กกองทัพอากาศของอังกฤษมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการปกป้องเรืออพยพที่หลบหนีจากการโจมตีของเยอรมันโดยเครื่องบินขับไล่ที่มีชื่อเสียงอย่างซูเปอร์มารีนสปิตไฟร์และฮอกเกอร์เฮอริเคนได้เผชิญหน้ากับกองทัพอากาศเยอรมันในการต่อสู้ที่ดุเดือดเหนือท้องฟ้าของช่องแคบอังกฤษ นอกจากนี้ยังมีเครื่องบินลาดตระเวนที่คอยช่วยเฝ้าระวังและสนับสนุนการอพยพเพื่อให้สามารถดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ในขณะที่เสียงระเบิดและการโจมตีจากอากาศยังคงกดดันอย่างหนักโดยเครื่องบินทิ้งระเบิด JU-87 ของเยอรมนีหรือที่รู้จักกันในชื่อสกูก้าของเยอรมันถูกติดตั้งไซเรนเพื่อสร้างความหวาดกลัวซึ่งเสียงหวีดที่น่าขนลุกของมันถูกเรียกว่าแตรแห่งเยริโคและถูกบรรยายโดยพยานที่เคยได้ยินเสียงว่าเสียงนี้คล้ายกับฝูงนกนางนวลปีศาจขนาดใหญ่ที่น่าสะพรึงกลัว 3. เริ่มอพยพ 26 พฤษภาคม ปี 1940 การอพยพในปฏิบัติการไดนาโมเริ่มต้นในวันที่ 26 พฤษภาคม ปี 1940 ซึ่งดำเนินการต่อเนื่องจนถึงเช้ามืดวันที่ 4 มิถุนายน ปี 1940 เป็นระยะเวลาทั้งหมด 9 วัน ท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียดและอันตรายอย่างยิ่ง เครื่องบินรบของเยอรมันหลายลำบินว่อนอยู่เหนือทะเลเพื่อทิ้งระเบิดลงมาอย่างต่อเนื่อง จนท้องฟ้าเต็มไปด้วยควันไฟ ขณะเดียวกันเรือเร็วของเยอรมันก็ปล่อยตอร์ปิโดเพื่อพยายามทำลายความหวังของฝ่ายสัมพันธมิตร ทหารจำนวนมากเผชิญกับการโจมตีทางอากาศจากกองทัพเยอรมัน ขณะที่ศูนย์บัญชาการได้จัดส่งเรือรบกว่า 800 ลำ รวมถึงเรือกวาดทุ่นระเบิดและเรือพิฆาตเพื่อเข้าไปช่วยเหลือ โดยประเมินสถานการณ์และเลือกใช้เส้นทางทางทะเลที่เหมาะสมที่สุด เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกโจมตีทางอากาศ ในห้วงเวลา 9 วันระหว่างปฏิบัติการไดนาโม สถานการณ์เต็มไปด้วยความยากลำบากและอันตรายสุดขีด นอกจากการโจมตีอย่างหนักหน่วงจากเครื่องบินของกองทัพอากาศเยอรมันแล้ว กองทัพเยอรมันที่เข้าประชิดทางบกมีมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ได้เพิ่มแรงกดดันและความสิ้นหวังให้กับทหารที่ติดอยู่บนชายหาด อีกทั้งท่ามกลางเสียงระเบิดและการสูญเสีย ส่งผลให้ทหารบางคนอยู่ในภาวะช็อกจากสงคราม ซึ่งส่งผลให้การอพยพยากขึ้น เพราะพวกเขากลายเป็นภาระต่อทหารคนอื่นๆ อย่างไรก็ตามทหารที่รอการอพยพที่ Dunkirk มีระเบียบเรียบร้อยอย่างน่าทึ่ง ซึ่งทำให้ผู้ที่เฝ้าดูรู้สึกประหลาดใจกับความอดทนและความสงบของพวกเขา อัลเฟรด บอลวิน หนึ่งในผู้ส่งสัญญาณที่ถูกอพยพได้ระลึกถึงเหตุการณ์นี้ว่า คุณจะรู้สึกเหมือนกับว่ามีคนยืนรอรถบัส ไม่มีการผลักดันหรือเบียดเสียดกันเลย เหนือสิ่งอื่นใดปัจจัยสำคัญที่อาจจะทำให้การอพยพอาจจะล้มเหลวคือความไม่แน่นอนและการควบคุมไม่ได้ของธรรมชาติ การอพยพครั้งยิ่งใหญ่ทางทะเลโดยเฉพาะช่องแคบนั้นเต็มไปด้วยอุปสรรคที่ไม่คาดคิด แต่ทว่าสภาพอากาศในช่วงการอพยพที่ Dunkirk นั้นถือว่ามีความเอื้ออำนวยอย่างยิ่ง ลมพัดเบาและชายหาดไม่มีคลื่นสูง รวมทั้งความสงบของคลื่นลมในบริเวณช่องแคบอังกฤษทำให้เรือเล็กๆจำนวนมากสามารถเข้าร่วมช่วยเหลือในการอพยพได้ ซึ่งเกิดขึ้นไม่บ่อยนักในฤดูกาลเช่นนี้ ในช่วงเวลาที่การอพยพกำลังดำเนินไป ท้องฟ้าก็เต็มไปด้วยเมฆต่ำ ซึ่งช่วยปกป้องทหารจากการโจมตีทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดูเหมือนว่าฟ้าฝนกลับเป็นใจอย่างไม่น่าเชื่อ ในคืนก่อนการปฏิบัติการไดนาโม สมเด็จพระเจ้าจอร์จที่ 6 แห่งสหราชอาณาจักรได้ประกาศให้มีวันอธิษฐานแห่งชาติ ทรงขอให้ประชาชนอังกฤษอธิษฐานขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า โดยเหตุนี้ผู้คนหลายพันคนได้สวดอธิษฐานต่อพระเจ้าให้ปฏิบัติการไดนาโมประสบความสำเร็จ ซึ่งพระองค์ได้เข้าร่วมพิธีพิเศษที่มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ด้วย โดยมีวอลเตอร์แมทธิวส์บาทหลวงของอาสนวิหารเซนต์พอลเป็นผู้แรกที่เรียกการอพยพที่ Dunkirk ว่าปาฏิหาริย์แห่ง Dunkirk นั่นเอง 4. เรือลำน้อยช่วยทหารหลายพันคนกลับบ้าน ชายหาด Dunkirk ที่ลาดเอียงทำให้เรือขนาดใหญ่ไม่สามารถเข้าเทียบจอดได้ ดังนั้นเรือลำใหญ่ที่บรรทุกทหารจำนวนมากจึงสามารถจอดรับทหารได้เฉพาะจากสะพานคอนกรีตแคบๆที่ยื่นออกไปในทะเล ซึ่งหากใช้สะพานดังกล่าวเป็นทางเลือกเดียวสำหรับขึ้นเรือ จะทำให้มีทหารจำนวนมากถูกทิ้งไว้ที่ชายหาด เพื่อช่วยเหลือเหล่าทหารให้ได้มากที่สุด กองทัพเรืออังกฤษได้ขอความช่วยเหลือจากเจ้าของเรือเล็กต่างๆ ซึ่งถูกเรียกว่าเรือลำน้อย เช่น เรือประมง เรือยอชต์และเรือพาณิชย์อื่นๆ ผู้ขับเรือลำน้อยบางส่วนคือพลเรือนทั่วไปที่สมัครใจเข้าร่วมในการอพยพ โดยในปฏิบัติการไดนาโมมีเรือลำเล็กเข้าร่วมประมาณ 850 ลำ ทำให้สามารถเข้าถึงชายหาดและท่าเรือที่มีพื้นที่จำกัดได้ดีกว่าเรือขนาดใหญ่ แม้ว่าเรือจะลำเล็ก แต่การใช้เรือหลายลำก็สามารถช่วยขนส่งทหารจำนวนมากในเวลาเดียวกันได้ โดยเฉพาะเรือแทมซิน ซึ่งเป็นเรือประมงเปิดที่ยาวประมาณ 4 เมตร เป็นเรือที่เล็กที่สุดในการอพยพ และเรือเมดเวย์ควีนที่สร้างสถิติการเดินทางไปกลับ 7 ครั้ง ช่วยชีวิตทหารได้ทั้งหมด 7,000 นายในการอพยพ Dunkirk โดยการรวมกันของความกล้าหาญของพลเรือนและความร่วมมือของกองทัพทำให้การอพยพที่ Dunkirk กลายเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่สำคัญในประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่ 2 5. ทหารกว่า 300,000 นายได้รับการช่วยเหลือ ก่อนที่ปฏิบัติการไดนาโมจะเริ่มขึ้น นายกรัฐมนตรี Winston Churchill ของอังกฤษและที่ปรึกษาของเขาคาดหวังว่าจะสามารถช่วยเหลือทหารได้เพียง 20,000 ถึง 30,000 นาย ภายในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น แต่ในท้ายที่สุดแล้วทหารสัมพันธมิตรได้รับการช่วยเหลือจาก Dunkirk ได้มากถึง 338,226 นาย โดย1ใน 3 เป็นทหารฝรั่งเศส ซึ่งเมื่อเยอรมันเข้ายึด Dunkirk ได้ในที่สุดพวกเขาก็พบว่าทหารอังกฤษและฝรั่งเศสหายไปแล้ว อย่างไรก็ตามฝ่ายเยอรมันได้จับทหารฝรั่งเศสอย่างน้อย 40,000 นายในบริเวณ Dunkirk เป็นเชลยศึก ซึ่งทหารฝรั่งเศสเหล่านี้คือกลุ่มที่ยอมเป็นแนวป้องกันอย่างกล้าหาญ แม้ว่าจะมีจำนวนทหารน้อยกว่ามาก แต่พวกเขาก็ได้ต่อสู้จนถึงที่สุด เพื่อให้การอพยพยังคงดำเนินต่อไป ในช่วงเวลานั้นทหารฝ่ายสัมพันธมิตรเสียชีวิตประมาณ 68,000 นาย และฝ่ายสัมพันธมิตรต้องทิ้งอุปกรณ์จำนวนมากระหว่างการอพยพ ไม่ว่าจะเป็นปืนสนาม 880 กระบอก ปืนขนาดใหญ่ 310 กระบอก ปืนต่อต้านอากาศยานประมาณ 500 กระบอก ปืนต่อสู้รถถัง 850 กระบอก ปืนกล 11,000 กระบอก รถถังเกือบ 700 คัน รถจักรยานยนต์ 20,000 คัน และรถยนต์หรือรถบรรทุก 45,000 คัน ซึ่งทั้งหมดถูกทำลายเพื่อไม่ให้ถูกใช้โดยศัตรู 6. ปาฏิหาริย์แห่งการปลดปล่อย การอพยพของฝ่ายพันธมิตรจาก Dunkirk ในปี 1940 มักถูกกล่าวถึงว่าเป็นปาฏิหาริย์ทหารฝ่ายสัมพันธมิตรจำนวนมากได้รับการช่วยเหลือออกจากทะเลท่ามกลางความยากลำบากได้อย่างเหลือเชื่อ พอล เคอร์นิช ผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ทางทหารเผยว่ามี 3 ปัจจัยที่ทำให้การอพยพที่ Dunkirk ประสบความสำเร็จ 1. สภาพอากาศที่เอื้ออำนวย เพราะในช่วงเวลาที่อพยพสภาพอากาศนั้นมีความสงบและไม่มีพายุทำให้การเดินเรือเป็นไปได้อย่างราบรื่น เรือขนาดเล็กและเรือประมงสามารถเข้าถึงชายหาดได้โดยง่าย 2 คือสะพานคอนกรีตที่ Dunkirk ที่เป็นจุดสำคัญในการอพยพ เพราะมันทำให้ทหารสามารถก้าวขึ้นเรือลำใหญ่ได้อย่างรวดเร็ว และ 3 คือคำสั่งให้หยุดการโจมตีของรถถังเยอรมันเป็นเวลา 3 วันจาก Adolf Hitler ซึ่งทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรมีเวลาเพิ่มในการอพยพทหาร อีกทั้งยังสามารถจัดระเบียบการอพยพได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักประวัติศาสตร์บางคนยังมองว่าคำสั่งให้รถถังหยุดโจมตีเป็นการปล่อยให้ชัยชนะหลุดลอยไป และเป็นตัวอย่างของความผิดพลาดทางยุทธศาสตร์ของฮิตเลอร์ ในขณะที่มีการอธิบายว่าคำสั่งหยุดได้เกิดจากหลายปัจจัย เช่นความกังวลเกี่ยวกับการสูญเสียรถถังในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม และการที่ฮิตเลอร์ต้องการให้กองทัพอากาศเป็นผู้จัดการกับฝ่ายสัมพันธมิตร บางก็มองว่าฮิตเลอร์อาจต้องการปล่อยฝ่ายพันธมิตรไปด้วยความหวังที่จะสร้างพันธมิตรกับอังกฤษในอนาคต ซึ่งเหตุผลที่แท้จริงก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันในหมู่นักประวัติศาสตร์ และอาจไม่มีคำตอบที่ชัดเจน อย่างไรก็ตามความสำเร็จในการอพยพทหารจำนวนมากจาก Dunkirk สู่อังกฤษในสงครามโลกครั้งที่ 2 ถือเป็นเหตุการณ์ที่น่าเหลือเชื่อ Winston Churchill นายกรัฐมนตรีอังกฤษได้กล่าวอย่างตรงไปตรงมาในสภาผู้แทนราษฎรว่า นี่คือการช่วยชีวิตที่ประสบความสำเร็จ แต่สงครามไม่ได้ชนะด้วยการอพยพ แม้ว่าการอพยพจะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่ก็เกิดขึ้นหลังจากความล้มเหลวทางทหารครั้งประวัติศาสตร์เช่นกัน การถอนกำลังจาก Dunkirk ถือเป็นเหตุการณ์สำคัญในสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งฝ่ายสัมพันธมิตรได้พยายามอย่างหนักเพื่อช่วยชีวิตทหารจำนวนมากที่สุดที่ถูกต้อนลงทะเล สถานการณ์ที่ Dunkirk นำไปสู่สุนทรพจน์ที่มีชื่อเสียงของ Winston Churchill ซึ่งรู้จักกันในชื่อ We Shall Fight on the Beaches สุนทรพจน์นี้ได้กระตุ้นขวัญกำลังใจให้กับชาวอังกฤษ และกลายเป็นพลังที่มองไม่เห็นที่ทำให้พวกเขามีความมุ่งมั่นในการต่อสู้ในสงครามที่รออยู่ข้างหน้า จนท้ายที่สุดอังกฤษสามารถเอาชนะสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้